สวัสดีค่ะพบกับพี่นานะอีกแล้วนะคะในช่อง สี่สิบ ยังแจ๋วค่ะวันนี้เรามากับการรีวิวน้ำหอมที่ออกใหม่ล่าสุดนะคะนั่นก็คือ Jo Malone Midnight Musk and Amber และพี่ก็จะมารีวิวตัวนี้นั่นเองนะคะให้ดูรูปแบบนี้แล้วกันเพราะว่าขวดใหญ่นะคะขวดเต็มไซส์เต็มเนี่ยราคาประมาณนะคะ ห้าพัน บาทซึ่งพี่เนี่ยไม่สามารถซื้อได้จริงๆนะคะเพราะว่าต้องขอทดลองใช้อย่างมั่นใจก่อนนะคะแล้วก็ที่สำคัญราคาค่อนข้างแรงนะคะแต่เป็นตัวที่พี่สนใจเพราะอย่างที่บอกเลยค่ะถ้าอะไรที่เป็นในกลุ่มของ White Musk เนี่ยพี่อยากทดลองใช้เพราะพี่เป็นสาวกนะคะในเรื่องของการใช้น้ำหอมที่มี base note นะคะเป็น White Musk อยู่แล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ top note นะคะ heart note แล้วก็ base note กันเลย ก็เหมือนเดิมนะคะพี่สั่งขนาดทดลองมาแบบนี้จ้าจากร้าน ไอ จี นะคะ Perfume Memory นะคะสามารถเข้าไปดูในตัวนี้ได้เลยรับรองว่าของแท้แน่นอนนะคะก็เราสั่งมาทดลองแล้วก็มาใช้กับตัวเองก่อนค่ะใช้ไปสักสัปดาห์หนึ่งจะได้มั่นใจนะคะแล้วก็รู้ว่าเป็นกลิ่นที่เราชอบจริงๆหรือเปล่านะคะเพราะว่า top note นะคะอย่างที่บอกเลยเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นสารสกัดนะคะจากพืชตระกูลส้มนะคะส่วน base note เนี่ยเขาจะเป็น juniper นะคะเบอร์รี่แล้วก็ base note จะเป็น amber แล้วก็มัสตามชื่อเลยนะคะในเรื่องของกลิ่นนะคะพี่อันนี้พี่ได้ทดลองใช้นะคะฉีดใส่สำลีแล้วก็ใส่ในเสื้อแล้วก็ลองใส่ในตู้เสื้อผ้าแล้วนะคะอันนี้อันนี้เป็น base note แล้วนะคะมาถึงในเรื่องของ top note กันก่อนเลยจะบอกว่านะคะในเริ่มต้นใน top note เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่เหมือนน้ำหอมสมัยเมื่อเรายังเด็กๆอ่ะลองนึกนะพี่อายุสี่สิบกว่านะจ๊ะก็ย้อนกลับไปสามสิบกว่าปี top note เนี่ยตอนแรกพี่ไม่ชอบเลยพี่รู้สึกว่ามีความกลิ่นเหมือนน้ำหอมรุ่นคุณแม่ขึ้นไปนะคะในสมัยก่อนที่มีความเป็นวินเทจน่ะบอกไม่ถูกอธิบายไม่ถูกพี่ไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นความสดชื่นแต่มีความเป็น วินเทจน่ะเหมือนน้ำหอมอะไรนะขวดสีเขียวๆอะถ้าใครนะคะนึกออกสามารถคอมเมนต์มาใต้นี้ได้เลยนะคะเป็นกลิ่นวินเทจแบบนั้นแล้วก็รู้สึกโอ้โหตอนแรกรู้สึกว่าค่อนข้างไม่ประทับใจเลยนะคะแต่พอผ่านไปนะพอผ่านไปสักระยะหนึ่งนะคะพอถึงระยะ heart note นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ากลิ่นจะเปลี่ยนไปอย่างไร เอาละค่ะพอผ่านไประยะหนึ่งนะคะเข้าสู่ heart note จะบอกเลยว่าเป็นกลิ่นที่พี่ชอบมากเพราะว่ากลิ่นมัสเนี่ยเขาคลื่นขึ้นนะคะมาแบบชัดเจนเลยนะคะพี่ชอบกลิ่นที่มีความเป็น white musk ไม่ fruity ไม่ floral จนเกินไปนะคะเป็นกลิ่นที่อ้วนๆนวลๆแล้วก็ดูมีความเป็นแบบเป็นผู้หญิงแต่ก็ไม่ได้เป็นผู้หญิงที่หวานมากนะคะแล้วยิ่งพอเข้าถึง base note ปุ๊บนะจะมีความเป็นแป้งนะคะแป้งแบบผู้หญิงที่ละมุนที่มีความหวานเล็กน้อยแต่ก็ไม่มากเช่นเดียวกันแต่ก็ไม่ได้เป็นแป้งเด็กเป็นแป้งที่มีความเป็นผู้หญิงหวานๆนิดๆนะคะวัยทำงานขึ้นมาหน่อยๆแต่ก็ไม่ได้ผู้ใหญ่จ๋านะคะกลิ่นไม่ออกเซ็กซี่ไม่ออกแรงไม่ออกฉุนนะคะเพราะตามแบบฉบับของ Jo Malone ที่เขามีความเป็น cologne นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะถ้าจะให้สรุปโดยรวมว่าน้ำหอมตัวนี้นะคะของนะคะ Jo Malone ที่เป็น Midnight Musk ตัวนี้เหมาะกับสาวแบบไหนก็เป็นสาวนะคะอย่างที่บอกคือค่อนข้างไปทางหวานนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่ได้หวานมากเกินไปแล้วก็เหมาะกับวัยทำงานนะคะน้องๆนะคะวัยมัธยมนี่ยังไม่เหมาะมหาลัยก็อาจจะพอใช้ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเหมาะกับทุกโอกาสนะคะทั่วไปเลยโดยเฉพาะเวลาออกเดทเพราะกลิ่นค่อนข้างที่ไม่ทำร้ายตัวเองแล้วก็คนรอบข้างคือกลิ่นค่อนข้างละมุนแล้วก็ใช้ได้ถามว่าพี่ชอบไหมพี่ชอบนะคะพี่ให้นะคะไป เก้าจุดห้า เต็มสิบเลยนะคะติดตรงที่ top note นิดเดียวที่ยังดูมีความนะคะเป็นผู้ใหญ่นะคะมากเกินไปนิดนึงแต่ก็ติดอีกนั่นแหละในเรื่องของราคาที่หักไปนะคะเพราะว่าราคาค่อนข้างแรงก็คือขวดใหญ่ไซส์เต็มราคาประมาณ ห้าพัน บาท ก็นี่แหละค่ะในเรื่องของการรีวิวนะคะสำหรับน้ำหอม Jo Malone กลิ่นใหม่ล่าสุดนะคะที่ออกมาช่วงคริสต์มาสนี่เองนะคะที่น่าสนใจมากๆถ้าใครมีงบนะคะพี่แนะนำให้จัดไปเลยจ้าเพราะว่าเป็นกลิ่นที่หอมมากจริงๆแต่ไม่ฉุนนะแล้วก็ไม่หวานจนเกินไปไม่เลี่ยนจนเกินไปไม่ fresh จนเกินไปนะคะแล้วใช้ค่อนข้างจะได้หลายโอกาสนะคะอากาศร้อนก็ยังไม่รู้สึกนะคะระคายจมูกนะคะแล้วก็อากาศเย็นนี้ยิ่งทำให้กลิ่นนี้อบอวลแล้วก็รู้สึกดีมากๆเลยนะคะเหมาะกับทุกโอกาสแนะนำเลยจากพี่เชียร์มากๆแล้วก็สามารถซื้อให้ตัวเองหรือซื้อเป็นของฝากรับรองว่าถูกใจสาวๆทุกคนแน่นอน แล้วก็ก่อนจากกันนะคะก็ความชอบเรื่องน้ำหอมเนี่ยเป็นเรื่องส่วนบุคคลเลยนะคะอยากให้ไปทดลองที่เคาน์เตอร์แล้วก็ทดลองฉีดกับร่างกายตัวเองก่อนนะคะเพื่อให้ผสมกับเคมีในร่างกายแล้วลองใช้ดูค่ะลองใช้จนกว่าจะถึง base note นะคะให้ผ่านไปหลายชั่วโมงก่อนค่ะแล้วค่อยตัดสินใจว่าเราชอบน้ำหอมนั้นจริงๆหรือเปล่าแล้วค่อยไปซื้อขวดใหญ่นะจ๊ะแล้วก็ก่อนจากกันค่ะก็ต้องขอกราบขอบคุณสำหรับทุกท่านนะคะที่กดไลค์แฟนเพจพี่ตรงนี้ด้วยนะคะชื่อเดียวกับช่องเลยจ้าสี่สิบยังแจ๋วค่ะแล้วก็กด subscribe ปุ่มนี้เลยนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยค่ะจะได้ติดตามคลิปดีๆที่พี่จะลงทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลาเก้าโมงตรงพบกันค่ะสำหรับวันนี้พี่นานะไปแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ